วันนี้อยู่กับ ใครคะ
สโลชาค่ะ
พรหมจันทร์นะคะ แล้วก็เฟิร์นหัวหน้าผจญภัยในสลาม นี้จะพาทุกคนมา นี่ค่ะนี่บ้านของคุณของคุณสโรชา เดี๋ยวขุดไม้ก่อนนะคะ
เอาตอนนี้เราก็ต้อง
เดี๋ยวพาไปดูบ้านเรานะคะ
น้องต่างๆ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกันก่อนนะคะ ตอนนี้คุณอ้ำทำอะไรอยู่อะคะ
การทำสระน้ำ
ทำสระน้ำนะคะ นี่นู่นนู่นบ้านเรา ตามนะตามนี่นะคะ นี่ค่ะ ประตูบ้านนี่เปิดค้างไว้ เปิดหน้าต่างไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวว่าเราเก็บของก่อนเผื่อผีมาจะได้นั้นนะคะ ของมันจะได้ไม่หล่น จะได้ไม่หล่นมากค่ะ เราต้องเอาที่ขุดไม้แล้วก็อันนี้ค่ะ ไปค่ะคุณอ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ พาท่านผู้ชมไปเที่ยว ไปไหมคะคุณอ้ำ
รีบไปก่อน
เดี๋ยวเอาเรือก่อน อุ้ยจำได้นี่นาเรือหล่นแล้วอ่ะ
เอาเรือน้อง
เออเออเอาเรือเรือคุณอ้ำมากัน ไปไปไป วิ่งจู๊ดเลยค่ะ ขอตีไก่ก่อนโอ้ เดี๋ยวนี้นะ ไก่ตีทีเดียวมันก็ตายแล้วไม่ใช่หรอ
ต้องเอาเรือ
แน่ยังไม่ ยังไม่ตาย ใช้ดาบเลย ตาย ไปไปไป โหนั่นค่ะ เขาวางเรือไว้แล้ว เขาวางเรือไว้แล้วค่ะ ไปเราก็ถือเรือกันไปเลย นี่ริมน้ำลำธารคุณอ้ำไม่ไปใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวใกล้ๆกันก่อน แน่ โอ้โหผี พอดีเลย โอเคค่ะ เจอดอกไม้ค่ะ คุณอ้ำเอาดอกไม้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะคนละสองดอก ไปไปไป ตอนนี้เราก็จะกลับที่เดิมแล้วนะคะ ทางนี้ จำได้ค่ะ คุณอ้ามก็ชอบเลี้ยง เลี้ยงดอกไม้ค่ะ ชอบมาก บอกไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ แหละจมน้ำอยู่แล้ว เอาเรือวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาดอกไม้มาเราวางไว้อย่างนี้นะ ว้าย สเกลลิตันนะ อ้ามคะ นี่ค่ะดอกไม้ วางให้ นี่ค่ะขุดเลยค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเอาดอกไม้ก่อน ว้าเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะไม่โดนไม่โดนแหละ โดน
เอาไม่ใส่แล้วใส่เสื้อซับในเหรอ ใส่เสื้อซับในเหรอ
อืม อืมแค่จับหนูหาไม่เจอ
ฮะ ทำไมหาไม่เจอวางข้างบนนะ เกงในก็เสื้อซับ
เราต้องกลับไปที่บ้านก่อน เพื่อไปปักดอกไม้ที่บ้านก่อนนะคะ ปักเอาอย่างนี้เลย ระหว่างที่เออ รอนะคะ เราไปเที่ยวกันก่อนเถอะค่ะ ไปไปไป ไปตรวจสำรวจนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราต้องตีเพื่อจะเอาชุดเกาะมันมืดแล้วอะเราต้องตีกันก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนผีฆ่าเอา ไปไปไป คุณอ้ามคะมืดแล้วระวังด้วยนะคะ เอ่อ คุณอ้ำคะ นอนเลยค่ะ ในช่วงหลังที่เรานอนนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้ผีอยู่ใกล้ๆก็ต้องนอน นอนเลยค่ะ งั้นเราต้องไปปฏิบัติตนช่วยคุณอ้ำแล้วล่ะค่ะ ว้าว เราเจออะไรบางอย่างค่ะ สุดยอดไปเลย ไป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  โอ้โห โอ้ทุกคน เดี๋ยว คนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนหลบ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  หลบตอนนี้เขายิงค่ะ และ โอ้ยหนีแล้วหนี เราต้องไปหลบที่บ้านคุณอ้ำก่อนนะคะ ตอนนี้ โอ้โห สเกลิตัน รอด้วยไออ้ำ เฮ้ย เกือบตายไปแล้ว
อามหนึ่งกินน้ำมาเหรอ ฮะ อาม อาบน้ำอาบน้ำเลยนะ
โอ๊ย
เล่นโทรศัพท์อยู่นะ
เฮ้ยจะตายอยู่แล้ว
อาบน้ำเลย เปิดน้ำไว้อาบไปเลยกี้ไปอาบน้ำเลยเอาโทรศัพท์มาตั้งไว้ข้างนอก มันชอบมาไปนั่งเล่นอะไร โดน
โอ๊ย ฮะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง ตอนนี้เราจะตายอยู่แล้วนะคะ ก็ไหนๆเราก็อยู่ที่บ้านคุณอ้ำแล้ว งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามสโรชาพรหมจันทร์ด้วยนะคะ แล้วก็ อูน่าผจญภัย เฟิร์นอูน่าผจญภัยในสลาม ว้าย ตอนนี้สู้ก่อน ไปแล้วค่ะ ลาก่อน บ๊ายบาย